ข้อควรรู้ในการเขียน Ladder Diagram หลักๆ แล้วจะมีอยู่ สี่ หัวข้อ
หัวข้อแรกนะครับไม่สามารถเขียนเชื่อมบรรทัดในลักษณะนี้ได้ โดยลักษณะการเขียนที่สามารถเขียนได้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายกับ self holding แบบนี้ จะต้องต่อเป็นในแนวเดียวกันแบบนี้นะครับ ไม่สามารถทำในแนวขวาเหมือนรูปทางด้านขวามือได้ ต่อมาในหนึ่งบรรทัดไม่สามารถมีคอยเพียงอย่างเดียวได้ อย่างเช่นรูปทางด้านขวามือ ในหนึ่งบรรทัดนะครับ อย่างน้อยต้องมีหน้าสัมผัสหนึ่งหน้าสัมผัส และมีคอยหนึ่งตัว หรือจะใช้เป็นเจ้าตัวกลุ่มคำสั่งอย่างอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น timer counter keep set แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องมีหนึ่งกลุ่มคำสั่งหรือหนึ่งคอย และต้องมีอย่างน้อยหนึ่งหน้าสัมผัส
หัวข้อที่ สาม ห้ามเขียนคอยซ้ำกัน คอยหนึ่งตัวหรือว่าบิตหนึ่งบิตนะครับสามารถประกาศใช้ได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น อย่างเช่นรูปทางด้านซ้ายมือนะครับเราจะเห็นว่ามีการประกาศใช้คอยบิต สิบจุดศูนย์ศูนย์ ทั้งหมด สอง ครั้ง อันนี้ไม่ได้นะครับ คอยหนึ่งตัวหรือว่า หนึ่ง บิตเนี่ยสามารถใช้ประกาศได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ไม่สามารถเขียนซ้ำกันได้
หัวข้อที่สี่ หน้าสัมผัสไม่สามารถอยู่หลังคอยได้ หรือพูดง่ายๆคอยจะต้องอยู่ด้านหลังเสมอ ต้องบอกอย่างนี้นะครับในการเขียนโปรแกรมควบคุม พี แอล ซี คอยนะครับจะต้องอยู่ด้านหลังเสมอถึงจะสามารถใช้งานได้ ไม่ใช่แค่คอยอย่างเดียว กลุ่มคำสั่งต่างๆนะครับก็ต้องอยู่ด้านหลังเสมอ ห้ามมีหน้าสัมผัสเนี่ยไปอยู่ด้านหลังคอยหรือว่ากลุ่มคำสั่งโดยเด็ดขาด
และนี่แหละครับก็คือข้อควรรู้ สี่ ข้อหลักๆ ในการเขียน พี แอล ซี ครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ